ติดตามข่าวสารของ Volt Inu นะครับได้ที่นี่นะ เนื่องจากเราจะมีการอัปเดตข่าวนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นการ ระเบิดราคาอีกครั้งหนึ่งนะของ Volt Inu ฉะนั้นรายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ Volt Inu เนี่ยมีหัวข้อ2 topic ใหญ่นะครับ 1 คือเรื่องของการเข้ากระดาน 2 นะครับก็เป็นเรื่องของ Ever Swap นะครับ The Ever Swap ตัวนี้นะครับก็ Volt Inu เนี่ยก็กลายเป็นเหรียญที่ มีเหรียญนะครับที่ swap มากที่สุดนะครับใน Ever Swap เนี่ยติด1ใน10เลย นะ ดังนั้นเอาข่าวแรกก่อนนะครับคือ Ever Swap นะครับเกมเนี่ย นะครับก็เป็นพวกการ swap เหรียญนะในเครือข่ายพวกเกม นะ Ever Swap ก็เป็นเหมือนกับ การ swap เหรียญนะครับในแพลตฟอร์มเหมือนพวก Uniswap นะครับแล้วก็ Pancake Swap นั่นแหละ เอาแหละ Volt Inu ตอนนี้ติด1ใน10แล้วนะครับคือเป็นเหรียญที่มีคนเนี่ย swap มากที่สุดนะครับ เอาแหละนะครับข่าวที่2นะครับคือการเข้ากระดาน Volt นะตั้งเป้าหมายนะครับ11กระดาน นะครับตอนนี้น่าจะเข้าไป 5-6 กระดานแล้ว มีกระดานอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆไล่ให้ฟังนะครับกระดานแรกนะ คือกระดานชื่อว่าBit Forex นะครับอันนี้ เข้าวันที่เท่าไหร่นะครับวันที่9นะ list บนกระดานวันที่9นะครับผมขอคร่าวๆแล้วกัน อันที่2นะครับชื่อว่า Big One นะครับ อันนี้มีการเข้ากระดานนะครับกำหนดวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ วันที่ 5นะครับ5พฤษภาคมนะครับหรือ4พฤษภาคมประมาณนี้แหละนะครับ อีกอันนึงนะครับก็เป็นCoin Store นะครับ Coin Store ก็มีการ list เหรียญVolt Inu นะ Coin Store นะครับมีการ list เข้ากระดานวันไหนบ้างนะครับก็น่าจะเป็นเร็วๆนี้นะยังไม่มีการกำหนดนะครับว่า จะเข้ากระดานนี้เมื่อไหร่นะครับดูตัวต่อไปดีกว่าชื่อ Open Leverage นะครับตัวนี้นะครับรายละเอียดนะว่ามีการเข้าเมื่อไหร่ก็ยังไม่ได้กำหนดเหมือนกันนะครับฉะนั้นมีอยู่2กระดานนะครับที่ยังไม่ได้กำหนดแล้วก็ มีอยู่อีกประมาณ2กระดานเหมือนกันนะครับที่ตอนนี้มีกำหนดแล้วคือวันที่9กับวันที่5นะครับ ก็น่าจะเป็นการ เคลื่อนราคาครั้งใหญ่นะครับแล้วก็ Volt Inu ในช่วงของเดือน นี้เดือนพฤษภาคมนะครับก็วางแผนว่าจะเข้ากระดาน crypto.com แต่ว่า Market Cap เนี่ยต้องได้ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องลุ้นกันว่า Volt Inu เนี่ยทำได้หรือเปล่านะครับก็คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีการเคลื่อนไหวราคาครั้งใหญ่นั่นแหละของโวลนะ ก็ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับ รอกันได้นะ Volt Inu ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่า มันค่อยๆกาวไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆบดราคาไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ศูนย์อ่ะมันก็หายเอง อย่างน้อยเนี่ย ในช่วง 2-3 เดือนนี้ศูนย์น่าจะหายไปอย่างน้อยสักเกือบ 1 ตัวนะครับ ก็ต้องนั่งลุ้นด้วยกันนะว่าโวลอ่ะไปได้ไกลขนาดไหน เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ นะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีกลุ่มชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่มโวนด้วย นะครับ ทักที่เพจนะ เอาแหละนะครับ เรามีสปอนเซอร์1ตัวนะครับ เป็นสปอนเซอร์เกี่ยวกับเรื่องของ การขุดนะครับ ชื่อ MC Miner Service ขุดคริปโตนะ ใครอยากซื้อเครื่องขุดนะครับ ขายเครื่องขุด หรือว่าฝากขุด หรือว่าซ่อมมีบริการครบเครื่องเลย และอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนทุกอย่าง มีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจและเลือกพิจารณาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Volt Inu นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน